ดีใจนะ ที่ได้รักมึง
กูก็รักมึงเหมือนกันนะ ร้ายนะมึงอ่ะ
มึงนั่นแหละโห
ไม่เคยอ่ะไม่เคยอ่ะ
กูรักมึงนะครับ
รักมึงเหมือนกันแหละ
ใครมา ไอ้ต้าเหรอ
เออคือว่าผมอธิบายได้นะม้า
ไหนอธิบายมาสิ
คือผมก็แค่อยากใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปอะม้า แบบที่ม้าไม่ต้องมาคอยประคบประหงมผมอะแล้วอีกอย่างคนที่นี่เขาก็ดีกับผมมากนะม้า
โดยเฉพาะรูมเมทที่ชื่อปาร์คใช่ไหม?